สบายดีทุกคน จะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบ้านกวนควาย ครั้งแรกนะครับ ที่ผมมานี่ เพราะว่าบ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะ บ้านเพิ่นยังบ่มีเสาไฟฟ้านะครับ เขาเจ้าได้ไปลากสายไฟมา มาอัน แต่ทางหน้าผมไกลแฮง เห็นปะ สายไฟนี่ ค้างเข้ามาแบบนี้เลย ไฟเฟสเดียวหรือเปล่า ต่อแบบต่อตรงอะนะเข้ามาน่าจะใช้แบบเป็นเครื่องปั๊มน้ำแบบนี้นะ ลักๆครั้งแรกเนาะแต่ว่าบ้านเขาเจ้าลามออกไปจนถึงหัวทางละ ว่าเขาเจ้าเจพักห้อง
ตรงเนาะ
กว้างนะ แต่ตรงนี้คือเป็นหมู่บ้านที่มีภูเขาล้อมรอบ
อ๋อนี่ไงเฮือนที่เป็นขายลงอะไรเด็ก
ใช่อ๋อ
ไกล
นี่เนาะ เขาก็ว่าบ้านอันนั้นติ
อืม
โอ้เพิ่นเอ็นอย่างน้อยนี่ เรือนกระจกเรือน เรือนกระจกบ้านกวนควายจ้ะ บ้านเล็กล้างป่าใช่หลังใหญ่ขนาด บ้านไหนมันมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเนาะ แต่ว่าแถวนี้มีต้นมะเขียบหลายทุกคน ต้นมะเขียบหลายมีปลูกต้นไม้ต้นตอก
เสียงเพลงแบบ
เสียงเพลงเมื่อนี้มีงานแต่งป่าเพื่อนหลังใหญ่ขนาดแล้วก็ ฉากหลังเป็นภูเขาเนาะ
เดินช่วงเนาะ
กว้างแหงฉากหลังเป็นภูเขาอย่างดีเลยพื้นที่ราบ
ไปได้โรงเรียน
ครั้งแรกอันนี้โรงเรียนนะครับโรงเรียน บ้าน บ้านนาดีมีโรงเรียนทั้งป .สี่ นะครับผู้ใดป .ห้า ก็มาเรียนนี้นะครับ โรงเรียนประถมบ้านกวนควายเขาเจ้าย่างมาลัดวันนี้เหรอ
ไม่รู้
อ๋อนี่นี่ ตรงนี้คือ ตรงนี้คือโรงเรียน
ฮัลโหลบ๊ายบาย
โรงเรียนบ้านนาดี ฮัลโหลบ๊ายบาย
มีขนมอยู่
ตรงนี้
อ๋อ ขนมที่ผมเอามาอย่างนี้
สบายดีเพิ่นขายหยังอันนี้ พอซื้อเทศ วัดบ่เนี่ย
อืม
อ๋อมันมีทางไปทางนี้ไหมป่าทุกคนโรงเรียนแบบ โคตรดีเลย วิวสวยนะงามมากเลยมีต้นหมากม่วงนะนะครับทุกคน ว้าวน้อย ครั้งแรกนะครับบ้านกวนควายใหญ่ขนาดนี้ โอ้นี่เฮือนคนนึกนึกว่าวัด แม่นหรอ
เงินไหนเนาะ
ว่า เฮือนคนเบิ่งทรงเดี๋ยวเข้ามามันจะไกลๆ
เป็นบ้านทรงไทยนี่
ทรงไทยเนาะ
ทางใต้หัดเลี้ยงงัว
สวย ดี ว้าว ว้าวทรงไทยแบบพิถีพิถันขึ้นนะเพราะประตูน้อยเปิดได้
เอ้ยผู้สาว
สบายดีผู้สาวมาใส ฮะ
เมื่อเฮือน
เมื่อเฮือน เป็นบ้านที่น่าอยู่มากเลยทุกคน วิวดี นะแต่ว่าเราบ่รู้นะว่าจะไปทางไหนแต่ว่าเราขี่มาเรื่อยๆเพราะว่าเราได้ยินเสียงตู้อย่าง น่าจะมีทางครับ นี่แหละ อันนี้น่าจะสุดแล้วแหละ เปิดหูเปิดตาขนาดแล้วแล้วมีแมงกระเบื้อทุกคนมัน พูดอะไร แมงกระเบื้ออะไรฮะ
ป่าฝั่งนี้ยังหลาย
ฟ้าพูดอ่ะ โอ้โหผีเสื้อนะ อย่างลาย ป่า มีงานแต่งนำทุกคน
อืม ใจจะบอก
มีงานแต่ง
ฮะ เขาอยาก เขาจะเต้นเนาะ
งานแต่งทุกคน เอาบอกหูจักข้าเจ้านะเขาก็เลยบ่ได้เข้าไปเดี๋ยว งานแต่งบ้านนาดีนะเดี๋ยวจะพาทุกคนมา อัน ร่วมกันนะครับเพราะว่าเพื่อนเตือนเขาแล้ว ยังไม่ได้เขียนชื่อให้เพื่อนอยู่ <laughs> นี่แหละก็กลับออกมา กลับออกมานี่ เป็นโรงเรียน โอ้ อันมันก็เพื่ออะไร นี่คือ บรรยากาศนะครับบ้านกวนควายทุกคน ครั้งแรกที่เข้ามาบ้านนี้นะครับ นี่แหละพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศนะครับทั้งนั้นบ้านนาดีที่จริงก็ใกล้ๆกันเนาะถ้าบอกกันนะนี่ฮะ แต่ว่าทางลักกับไกลพอสมควรนะครับเล็กน้อยก็เลยลัด ทุ่งนามานะครับตอนนี้นะน่าจะปิดเทอมแล้วพูดอ่ะเล็กน้อย
เข้าเลย
ผู้เฒ่านะมางานแต่งแล้วหรือย่างเมื่อ <laughs> นี่แหละประมาณนี้นะครับพามาเบิ่งวิวสวยงามบ้านกวนควายนะครับตึกข้างหลังใหญ่ๆแล้วแล้วไฟฟ้าโอ้นี่นี่เสาไฟฟ้าโอ้เอาน่าจะต่อมาจากบ้านอันนั้นหรือเปล่า บ้านนาดีหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเราเห็นเสาไฟฟ้าเข้ามา เห็นแต่ข้าเจ้าต่อเสาไฟน้อยๆนี่เข้ามานะ นะประมาณนี้ทุกคน โอเคจบคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ